กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้ก็มาพบกับช่อง POAGG นะครับผมหรือว่าเรียกว่า พี เอ ก็ได้วันนี้พี่ก็จะมาแจก ไอ ดี เพจนะครับผมก็เป็น ไอ ดี ที่มีเมสซี่ ร้อยสามนะครับผม ก็พี่จะ แจกคน คอมเมนต์คนแรกนะครับผมใน YouTube นะครับผม ก็ แจกครับผม พร้อมเปลี่ยนเมลให้ฟรีครับผม โอเคถ้าใครที่ได้ไปเนาะ อืมก็คือกลับมาแจก คือพี่ห่างหายมานาน กับ พี่กลับมาทำคลิปเออเพราะพี่ได้ซื้อเครื่องใหม่เนาะเป็นเวลาหกเดือนนะครับผมก็เพิ่งได้มาทำคลิป โอเคก็ทีมก็มีประมาณเท่านี้ครับมีคริสเตียนโดนัลโดคริสเตียนหรือคริสเตียนเออโอเค โอเคครับ stat เขาก็เป็นตัวฟรีนะครับผมแต่ เปสเขาก็ไม่แจกแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็ตัวสำรองก็มีประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าเนื้อมาดูตัวสำรองฮะ ฟีเจอร์ถือว่าได้อยู่ครับผมตำนานก็พอมีเล่นครับผม ก็ไม่น่าเกลียดเกินถ้าเอาไปขายนะครับผมก็ราวๆร้อยห้าสิบหรือสองร้อยได้ครับ พี่การันตีให้เลยราคานี้แน่นอนร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ขาดแน่นอนถ้าไปขายใครได้ไปก็ โชคดีครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่นะ หากมีโอกาสหน้าพี่ก็อาจจะมาแจกอีกก็ได้นะครับผม ก็อย่าพลาดโนมาดูแรงครับผมแรงก็ เก็บ สองพันสอง อืม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็กลับ มาทำคลิปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมพี่นะครับผม โอเคมาดู เหรียญเหรียญ point อืมตัวนี้มันบังนะฮะมี เก้าพัน นะครับผมคือหน้าจอมันล้นครับผม ก็แลกก็แลกได้เลยนะครับผม โอเคมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับก็นี่ฮะเป็นทีมนี้เลยฮะมีเมสซี่ร้อยสามนะครับผม